ไม่ไม่ค่อยกัด
ฮะไม่ไม่ค่อยกัดครับจะประมาณสามสิบสี่สี่สิบคนได้แล้ว ที่ฝังเขี้ยวลงไป ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม <laughs> มันดื้อมัน ถ้าได้กินอาหารอะไรเป็นเงี้ยนะแต่ถ้าไม่ได้กินไม่เป็นไรหรอก
หวงอาหาร
หวัง แต่ถ้าอาหารอยู่ที่เราเนี่ย มาอ้อน แต่เมื่อที่เขายิบได้แล้วนั่นแหละเป็นของเขาทันที โยมก็ส่งมาเต็ม ผลไม้รากไม้ต่างๆมาให้ บางคนก็ส่งเงินเองก็เอาเงินไปซื้อพวกผักพวกอะไรไว้ให้
ไปฝังเขี้ยวใส่เขาซะแล้ว
แล้วลูกหัว <laughs> จับไข่
ได้ ได้ไม่ได้
<laughs> เฮ้ยกันไปเขาดอกหมูด้วยกัน <laughs> อร่อยไหม ฮะ เต็มยัง
เยอะหน่อย
อืม
ใส่เป็นสี่ห้าคน
ตามจริงมันเต็มแล้วมันมันรั่ว เขาทำแบบนี้มันรั่วมันพกออกข้างล่าง อร่อยไหมจ๊ะ
ข้างแต่หักข้างหนึ่งก็ไม่ดื้อแล้ว กัดไม่เข้าแล้วทีนี้หักข้าง
แต่กลัวมันจะไปสู่หมาสวยเข้าไม่ได้นี่มั้งล่ะ มันมีอะไรป้องกันตัวนะ อ่ากัดเก่งอ่ะ กลับ ก็จะเอาเปลือกทิ้งอ่ะนะ แล้วก็มือจีบพอผัดพ่นเนี่ยมือเงี้ย
หลงมาก็เลยอยู่เลย
จีบผัดพ่น นั่นเด็
ไปเลย
ไม่ไป สบายล่ะ อยู่วัดสบายล่ะ <laughs> จะเข้ากุฏิไหนก็ได้ <laughs> เดินทั่ววัด <laughs> บ้านยงบ้านโยมเนี่ยใครเปิดประตูไว้หมดอ่ะ
ยืนเข้าไปตีเนาะ
ก็จะเป็นบางบ้านบางบ้านก็ไม่ทำไรบางบ้านก็ มีหนังติ๊กมีอะไรอยู่ ไปไหมจ๊ะ มากินน้ำแดงนะนี่นี่น้ำแดงนี่ <laughs> ชอบกินนม
หมดครับ
มาจับหางวะ
มาอะไรหรอก
ไม่กล้าทำไมดอก <laughs> เนี่ยเราเป็นเหมือนกันแล้วเว้ยเออออกพุงเนาะ
ไม่ออกกำลังกายเลย
เนาะ
กินแล้วก็นอน
เนาะ
มันจะตายหาไปแล้วมั้ง
ยิ่งก่อนเข้าโรงพยาบาลน่ะหนักกันได้อีกนะ
เหรอ อืม
อ้วนออกกระพุงอ่ะ
<laughs>
ก็แปดสิบโลอ่ะ แต่แต่ตัวจ่อยนะแต่พุงมันออกอ่ะแปดสิบโล
อ๋อ
นี่เห็นว่าลดลงได้เยอะเลย
ต้องออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายบ้าง ไปอยู่กินได้เดินสักพักก็เดินอ้อมวัด เดี๋ยวมาไม่ค่อยเจอแล้ว มาจากส่วนมากมาจากกรุงเทพ มาหาแต่ไม่ไม่ค่อยเจอ อยู่ไม่เป็นที่เนาะไปเรื่อยๆ ไม่ชีมาสองวันมานั่งรอทีละครึ่งวัน
ก่อนก่อนมาบอกจ๋อ ไปเนี่ยขอให้เจอนะไปหาเนี่ยขอให้เจอนะถ้าเจอแสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันนะท่องในใจนะก่อนจะมานะเจอจริงๆอะผมว่าจริงเจอแล้ว
เพื่ออะไร คนอื่นมาเจอไม่มีใครเจอละเจอยาก ไม่ค่อยอยู่เป็นที่ หลังๆมาตรงนี้ไม่ก็ไม่ค่อยนั่งเท่าไหร่ ไปนู่นทางด้านหลัง
อ๋อโอเค
โอเค
แกะกินแซ่บ
มีตัวบำบัดน้ำก็เลยไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยเขียวหรอก
ๆอืม
จะได้นะปลาตายแล้ว
อืมผ่าผ่าเขา ยกตีนฝั่งหนึ่ง <laughs>
ดีนะเข้าใกล้นะมีงูเห่า
ไหนอร่อยไหม อืม ชอบแยกเคี้ยวใส่นี่ชอบแต่แท้ <laughs> กินตรงนั้นเสร็จก็มากินนี่ต่อ นะนะ รู้จะอิ่มแล้ว